สวัสดีค่ะคิม Smile สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการขยายเคราฤาษีแบบง่ายๆนะคะ เราก็จะใช้หน้ากากของพัดลมเก่าที่เสียแล้วนะคะเอามาปลูกนะคะเอามาขยายพันธุ์หนวดฤาษีนะคะ วิธีขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ ขยายพันธุ์เองนะคะไม่ต้องไปซื้อที่ร้านนะคะซื้อมาแค่ 2-3 พวงแค่นั้นนะคะที่เหลือก็มาขยายเองนะคะค่ะแล้วก็เด็ดนะคะจะยาวหรือสั้นก็ตามความชอบของเรานะคะเราอยากให้เขาอยู่ประมาณไหนนะคะก็จะนำมา นี่นะคะใส่ในช่องของ ลวดของพัดลมนะคะเสียบไปเสียบมานะคะเพื่อที่จะไม่ให้ลมพัดหล่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ง่ายๆนะคะทุกคน บ้านไหนนะคะที่มีพัดลมเก่าเสียแล้วนะคะก็ลองเอามาปลูกต้นไม้ดอกไม้ดูนะคะก็ยังมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะทุกคนหรือจะเป็นลูกมะพร้าวก็ได้นะคะยิ่งสวยเลยนะคะของเราก็จะมีทำอยู่หลายรูปแบบเนาะแต่วันนี้เอาแบบใส่กับพัดลมนี่แหละค่ะใส่กับหน้ากากพัดลมมาให้ดูก่อนนะคะ เคราฤาษีนะคะก็เป็น ไม้ประดับนะคะเป็น ไม้ประดับที่เลี้ยงง่ายนะคะ การรดน้ำก็ วันละครั้งก็ได้นะคะถ้าเกิดอากาศร้อนเนาะวันละครั้งเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดหน้าฝนไม่ต้องรดก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดหน้าฝนเรารดไปด้วยแล้วฝนก็ตกเปียกอีกนะคะจะทำให้เขา ตายได้นะคะ ค่ะเราขยายพันธุ์ตอนนี้นะคะอีกประมาณสักเดือน2เดือนนะคะก็จะเป็นพุ่มสวยงามเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มารอดูอีกทีหนึ่งนะคะค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะคิม Smile นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ ติดตามและเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะเพราะว่าเนื่องจากติดงานนะคะภารกิจติดงานด้วยเสาร์อาทิตย์ก็ทำสวนนะคะช่วงนี้ก็ต้องบุกเบิกเยอะเลยนะคะที่สวนเพราะว่ากำลังจะสร้างบ้าน หลังเล็กๆที่สวนนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคิม Smile นะคะก็ลงคลิปหลากหลายเลยนะคะช่วงนี้ <laughs> ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะนำเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวกับการเพาะปลูกต้นไม้ขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะแบบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆที่ชอบและรักในการปลูกต้นไม้นะคะที่บ้านก็ปลูกหลายอย่างเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะชมคลิปให้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คิม Smile ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย